เห่าอะไรครับน้องเห่าอะไร ไหนเห่าอะไร ทำไมต้องแอบล่ะ
กลัว
ทำไมต้องแอบล่ะ จัดการมัน สู้เขาสิลูก เบา เดี๋ยวโดนนม เบา มาเห่าใครอ่ะ พี่เป็ดเหรอเบาหาพี่เป็ดเหรอ เบา
ทำคำรามนะคำรามนะ
เบา
กลัวเหรอ เมื่อกี้ กลัว
ไม่แอบทำไมอ่ะ
ฟอร์มทำเป็นเก่ง
พี่เป็ดมาแล้วนะ กลัวทำไมฮะไอหมา
ที่พอไปอยู่ในร้านอะทำเป็นเก่ง เห่าไอ้โกลเด้นตัวใหญ่ อยู่นั่นแหละ
น้องจัดการเลย
กลัว
น้องจัดการนี่
ไป
การ ร้องทำไม
กลัว